เอาละครับผมนะครับคุณชายฟิวแล้วนั่นเองวันนี้อยู่ใน Minecraft Dragon Block C part ที่ สิบห้า นั่นเองโอเค อ่า part ที่แล้วเรา ทำตรงนี้เละไว้ใช่ไหมใช่เปล่าวะ ไม่เหมือนจะไม่ใช่แฮะ หรือใช่ ไม่ใช่อันนี้มาถ่ายรูปเฉยๆแต่มันมีที่หนึ่งอะที่เละมาก ซึ่งจำไม่ได้แล้วว่าตรงไหนไม่ได้อัพมา สองสาม วัน โอเค มาเราถึง quest ไหนแล้วเอ่ย ถึง ชนะฮิตโตะเราที่สองอ้าวแล้วก็จบแล้ว อ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> อ้าวแทนที่จะกด finish ไปตั้งแต่ part ที่แล้ว โอเคตอนนี้ก็จบ เรียบร้อยสำหรับ ด้านดี หรือเปล่า มาแต่เราจะเล่นอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นซูเปอร์ไซย่าโรส เงียม มาเด้ ใส่ใบแมน เฮ้ยแต่ว่า เดี๋ยวนะ side quest เอ้า side quest ไม่โผล่แฮะ อ่าคงต้อง รอสักพักหนึ่ง คือ <laughs> วันเดียวก็เอาอยู่ เพราะ status ตอนนี้เรามัน เยอะมาก มา จะเป็นฝั่งชั่วร้าย ไปที่ที่นี่เราก็อยู่ที่นี่อยู่แล้วโอเคมา อือ เดี๋ยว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  เสียงดังไม่น่าได้ <laughs> เสียงดังไม่ค่อยได้นะ <laughs> ตอนนี้มันดึกแล้ว โอเค แกยังยังอีกเหรอลดไปนิดเดียว น้ำปากกับเวจิต้าอือ มาดิ ให้เวจิต้าสองหมัดแฮะ อือ ได้นี่อีกแล้วไปดาวดาเมก <laughs> เอาทำไมมันไม่หายไป มันควรจะหายไปเซ่ให้เราหลอดเป็นสีม่วงละเพิ่งเห็น มามามา รีบลงรีบลง ถูกกลับคืนด้วย ค่าฐานฟีเซอร์ การรวดเดียวเลย สีม่วง เป็นสีม่วงแล้ว เออ อือ เฮ้ยเราต้องจัดการไอ้นี่ด้วย เพื่อให้เรากลายเป็นคนชั่ว เผลอเผลอเดิน สีแดงแล้ว สีแดงแล้ว ต้องแดงสุดก่อนเหรอวะ เออ อืม สุดแล้วนี่ เฮ้ย มาลองดู เออผิด อ้าว ทำไมยังเป็น ซุปเปอร์ไซย่าบูอะ อ้าว จำได้ละ มันมีอีกวิธีหนึ่งนี่นาที่ทำให้เป็น โรเซ่ <laughs> ลืมว่ะ ทำไงวะ เหมือนต้องไปคุยกับบาร์บิดี้หรือเปล่า น่าจะใช่ แต่ขอจบ quest นี้ก่อน เออ ขอจบดาวนาเมกก่อน เออ ดาวเรีย เออ นะ ไม่รู้เสียงมันจะเบาแค่ไหนนะ พูดเบามาก เดี๋ยวเร่งให้แล้วกันถ้ามันเบาเกินไป ปึ๊บ มากองทัพกินิวเหรอ <laughs> ให้มันไม่ตายกันวะ เกิดอะไรขึ้น เลือดมันเยอะ เลือดมันเยอะ เหลือกี่นิ้ว เออ มา ฟีเซอร์ นี่ไง ซูเปอร์ไซย่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ น่าจะเป็นสักสองแล้วกัน อะไรไดโนเสาร์ มาทำไม เอา <laughs> กดผิด โอเค ฟีเซอร์ตายแล้ว กดผิดโถเอ้ยไม่เป็นคนดีเฉยเลย <laughs> ช่างมันแล้วกัน โอเค โอเค กลับมาโลกแล้วได้เป็นคนชั่ว โอเค ไป ไปหาบาร์บี้ดี้กัน ใช่ป่าวะ อ่า subject yourself คืออะไร อ๋อ เราจะกลายเป็นมารเหรอ ไม่ใช่อะ โรเซ่ทำไง โรเซ่ต้องการโรเซ่ อ่า อ๋อ <laughs> ต้องอย่างนี้ ใช่ไหม ใช่ <laughs> จำผิดจำผิด ว่าแล้วมันต้องมีสถานะดีไว้ แต่ว่ามันจะเอามายังไงวะ สถานะเนี่ย แล้วเราก็ดันไปเป็นมารด้วยนะ ไม่เป็นไรพลังเพิ่มขึ้น ซูเปอร์ไซย่าโรส เหมือนหัวสีมันจะอ่อนๆนะ ผมสีมันอ่อนอะ ไม่ทำไมอะ ทำไมสีมันอ่อนเงี้ย นี่มันโรเซ่ปลอมเหรอ ถ้าอย่าบอกนะว่า เอ๊ะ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  พลังขึ้นดาวสิบเท่าอัพได้แล้ว อือเพิ่มขนาด <laughs> อ๋อนี่ไงเข้มขึ้นแล้ว <laughs> หรือว่ามันอ่อนอยู่แล้ววะ นี่ซูเปอร์ไซย่าโรสทำได้แล้ว มันมีพลังของดีไว้แล้วเราดันเป็นจอมมารด้วยนะ ขอเอามาจินออกแล้วกัน มาจินศูนย์ โอเค พลังจะลดลงหน่อย เห็นได้เดี๋ยวนะ เฮ้ย เพิ่มขึ้นเยอะเลยนี่หว่า เดี๋ยวนะขับล่างก่อน ขอพลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสี่ล้าน สามสิบแปดล้าน เพิ่มเท่าไหร่วะ สี่สี่ลบสามแปด อืม สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสามสี่สี่หก เพิ่มขึ้นหกล้าน มันเยอะนะเนี่ย มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ สัญลักษณ์มาจิน ช่างมันช่างมัน อ่า ไหนๆก็อัพ เอ็ม เอ็น ดี มาละ อัพ อัพอันนี้แล้วกัน โอเค เราจะมาสร้างพลังใหม่อีกพลังหนึ่งนั่นก็คือ เลเซอร์สไปรัลลักบาร์ บาเลตสร้างแล้ว ชิล ไม่ต้อง เอ็กโพชั่น นี่แหละ เอ็กโพชั่น อ่า เอ็กโพชั่น นี่ไง สีอะไรก็ไม่รู้ มันชาร์จยังไงวะเสียง <laughs> อันนี้เหมือนเสียงกงจักรสังหาร อ่า เหมือนเสียงมันเล่นซ้ำฮะ โอเคช่างมันเถอะมันไม่น่ามีเสียงอะ <laughs> ถ้าจะไม่ผิด อ่าลองดู สักตัวสักตัว อ่ามันให้ไปที่แพนนี่หว่า โอเคฟิเซอร์โซเดอร์ ผิดท่าผิดท่าอันนี้มันไฟนอลแฟต อ่ะอันนี้ มันคือท่าระเบิดตัวเอง เออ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 เจ็บจังวะ เดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว <laughs> ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวแล้วมันไม่เป็นไรกันเลยอะ
I call upon the trees and the water.
มันไม่เป็นไรกันเลย เอ้าเหลือรอดได้ไง เดี๋ยวบอกนะว่ารัศมีมันไม่ถึง นี่อีวิว แต่แต่ก่อนมันเป็นแค่เลือกคนชั่วมาก็เป็นได้ละซูเปอร์ไซยาโรส อือ มาต่อเลยคิงโคกับฟรีเซอร์หุ่นยนต์ ล้างขึ้นเตาสีแดง ระเบิดดิระเบิด อือ อันนี้มันแค่โดนเศษระเบิดไปนะเลือดลดไปเกินครึ่ง มา อ่าให้เป็นซูเปอร์ไซย่าเหรอ โอเค ซูเปอร์ไซย่า น่าจะต้องเป็นธรรมดา โอเค ไปคุยกับพระเจ้า คามิ ตรงนี้ นะ นั่งไงต่อ คีเซนเออยังไม่เรียนคีเซนเลยเนี่ย สามสี่ห้า ใช่ไหม อ่าได้คีเซนมาละอ่าเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อย ไปกด เอฟ สาม แล้ว เกมมันค้างไปเลย อ่า ห้า ห้าเก้าสี่ห้า เพิ่มอีกสี่ห้าสามร้อยห้าสิบ นะขอเซตเลยแล้วกันไหนๆมันก็จบไปแล้วทีหนึ่ง อ่าสามห้าศูนย์ โอเคแล้วแล้วก็ไปอัพ จีเซน อ่ะเรียบร้อย เรามองเห็น เลือดทุกอย่างแล้วไม่ว่ามันจะเลือดเยอะแค่ไหนเราก็มองเห็นได้ อยู่ไหนวะเฮ้ย Dragonball อ่า แต่จำได้ว่าที่ บอบบี้ดี้มันมี Dragonball เหลืออันหนึ่งนะ ขอไปดูแป๊บ มันอยู่ตรงไหนสักที่นี่แหละ เห็นนี่ไงนี่ไงเจอละ เรายังไม่เรียก <laughs> ยังไม่ได้เรียกเทพเจ้ามาก่อนเลย เอาไงดีเอาไงดี เอาไว้ part หน้าแล้วกันค่อยเรียก วันนี้ขอเคลียร์ quest สักหน่อยแล้วกัน อย่างน้อยถึงเซลล์ก็ยังดีอ่ะ เออ Android พลังเราเยอะแล้ว ไม่ต้องกักแล้ว เคลียร์ให้จบ เผื่อ side quest มันจะขึ้น โอ้ไปทำ chamber อีก ทำไมต้องไปห้องกาลเวลาด้วย โอเคมาแล้วไงต่อ แล้วก็ไปแพนนะ แล้วก็สู้กับหมายเลขสิบแปด สองหมัดเหรอ ห้าพัน ทำไมหมัดเรามันเบาจัง โอเคหมื่นหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้กดคลิกรัวๆเฉยๆ <laughs> อะไรวะ อ่า นี่นี่เออ มา รีบจบ รีบจบ เอ้าไหนอะเซล เอาอยู่ข้างบนเหรอ ซูเปอร์ไซย่า stage สอง ฮึบ ฮึบ ใช่ไหมซูเปอร์ไซย่าสอง แล้วก็ไปแพน ขึ้นดิเออ เซลจูเนียร์จะตัว อืม ไม่นะ อุตส่าห์รีบต่อยเพื่อ มันจะได้ไม่ระเบิด มาเซล นี่ไง เซลมันตีเราไม่เข้าเลยอะ เลือดยังเต็มหลอดอยู่เลย อาจจะเข้านิดนึง แต่หลอดมันไม่ลดเลย โอเค เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยว part หน้ามาเคลียร์ ให้จบสำหรับ part นี้ก็ได้ร่างซูเปอร์ไซย่าโรเซ่มานั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เสียงเบานิดนึง แหกปากไม่ค่อยได้ มันจะเบากว่าปกติ ปกติจะดังกว่านี้ เฮ้ย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้